วันนี้ย่างกุ้งนะ เอ้า วันนี้มาย่างกุ้งกินกันที่อุดมดีเซอร์วิส วันนี้เราจะย่างกุ้งกัน
ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อันนี้คนย่างกุ้งหน้าตาก็ดีดี
ไปชวนคุยครับ เดี๋ยวกุ้งไหม้ครับ
<laughs> หน้าตาดีกุ้งก็คงจะน่าจะอร่อยนะ โอเค กุ้ง
เอาไหมไหม
เอาไม่ไหม้ เอาไม่ไหม้จะได้อร่อยนะ
ไม่ไหม้
ไม่เอาไม่ไหม้
เอาไหมไหม เอาไม่ไหม
เอาไม่ไหม้ค่ะ
เอาไม่ไหม้ใช่ไหม
<laughs> เอาไม่ไหม้นะ นี่เราก็จะมีเมนูสตอผัดอันนี้ฝีมือคนแกะสตออยู่นี่
แกะกุ้ง
คนแกะสตอหน้าตาดีสตอคงจะหวาน
ต่อมาจากไหนต่อสตอมาจากไหน เอาเหรอ
โอ้โห
ปลูกเองด้วยนะเนี่ย
โอ้โหอันนี้คนปลูกสตอโอ้ย
ปลูกเองด้วยเอา มาแกะให้ดูด้วย
สตอนี่อย่างแน่นหวานมันแน่นแน่นสตอใต้นะคะ อันนี้คนแกะกุ้ง
คนแกะกุ้ง
แกะกุ้งแล้วก็จะเป็นคนผัดสตอกุ้ง
มาจากย่างกุ้ง
อันนี้นี่ ใต้แท้ๆเลยแหล่งใต้ให้ฟังหน่อย
แลกไม่เป็น
อ้าว นี่วันนี้เขาจะผัดสตอกุ้งนะ อันนี้อาหารว่างนะคะ อาหารว่างออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนที่จะ กินข้าว พอเรากินอาหารว่างเสร็จเราก็ ย่างกุ้งเสร็จผัดสตอเสร็จเราก็กลับบ้าน <laughs> เพราะว่าเราจะกินไม่ได้แล้ว
เพราะเขาอิ่มแล้วค่ะ
เพราะเราอิ่มแล้ว อันนั้นก็ โอ้วันนี้
อาจารย์นักดนตรีกำลัง
อาจารย์นักดนตรีก็กำลังขนมักเขม้น นักดนตรีเพิ่งมาถึงนะคะ ตั้งเวที
ดนตรีเพิ่งมาครับ
ดนตรีเพิ่งมา
ครับครับ
ทำเวลาหน่อยนะคะ
ครับครับครับสักครู่หนึ่งนะครับ
เดี๋ยวนักร้องกลับบ้านก่อนค่ะ
ครับสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวสนุกสนานกันแน่นอนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวแขกไม่รอนะคะ <laughs> หันมาทางนี้ โอ้ยกุ้งเหลียงแล้ว
กุ้งเลี้ยงแล้ว
กุ้งเหลียงแล้วพี่ <laughs> เออ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินเผื่อทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ โอเคค่ะ